โอเค สวัสดีนะครับ ผมจะมาอธิบาย เรื่องของแฟ้มนะครับ ว่ามันมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ ใครที่ต้องการแฟ้มบรรยายของบริษัทนะครับ นะ ทั้งหมดมัน 46 หน้าตามนี้นะครับ นะอันนี้คือหน้าที่ 1 เดี๋ยวอาจจะย่อลงมาเล็กนิดนึง เต็มแผ่น A4 นะครับ นะอันนี้หน้าที่ 1 นะครับ ก็จะอยู่ที่หน้าปก นะครับ หน้าที่ 2 นะครับ รายละเอียดก็จะเป็นใบอนุญาต นะประกอบกิจการธุรกิจขายตรงของสคว นะครับ แล้วก็บัตรจดทะเบียนบริษัทนะครับ ซึ่งเราจดมาเนี่ย8 ปีแล้วนะ ปีนี้ เข้าปีที่ 8 หน้าต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ ประวัติส่วนตัวคร่าวๆนะครับ ของท่านประธาน นะ แล้วก็ เจ้าของธุรกิจนะครับนะที่เราบริหารมากว่า 10 ปี นะครับนะบริษัทในเครือทั้งหลายแหล่ นะถัดมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของ นักวิจัยนะครับค้นคว้าทดลองแล้วก็พัฒนาเห็ดถั่งเช่านะครับ ก็จะมีเรื่องของ ปีบอกว่าปีไหนบ้างนะครับ มีผลงานอะไรยังไงนะครับ แล้วก็มาพูดถึงรางวัลนะครับนะถั่งเช่ายอดเยี่ยม นะอันดับหนึ่งของเอเชีย แล้วก็เรื่องของการลงนาม MOU นะครับนะในเรื่องของการวิจัยและพัฒนาสายพันธุ์ต่างๆ ถัดไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของถั่งเช่าทิเบตนะครับที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ผมก็ใส่ข้อความไปให้นะครับนะก็พูดตามข้อความพวกนี้ได้เลย นะครับอุณหภูมิ 2-25 องศา ความสูง 10,000 ถึง 15,000 ฟุต อะไรแบบนี้ นะครับแล้วก็มาถึงเรื่องการเพาะเลี้ยงนะก็เป็นเรื่องของฟาร์ม เป็นเรื่องของการที่พวกเราได้เคยไปเยี่ยมชมฟาร์มด้วยกัน นะครับก็บรรยากาศ ภายในฟาร์ม นะครับนะประมาณนี้รวมถึงถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของ สายพันธุ์ต่างๆนะครับ1 2 3 4นะถั่งเช่าสีทองถั่งเช่าสีขาวถั่งเช่าไฮบริด ถั่งเช่าฟิวชั่นนะครับ1 2 3 4 ก็อธิบายนะรูปร่างทั่วๆไปตามที่เราเห็นตามนี้ นะครับแล้วก็3ใบนี้เป็นใบตรวจสารออกฤทธิ์สีขาวไฮบริดแล้วก็ฟิวชั่น นะครับทั้ง3สายพันธุ์ นะอันนี้ใบรับรองมาตรฐานอื่นๆนะครับนะแล้วก็ดึงอันที่สำคัญสำคัญมามีมาตรฐานฮาลาล นะครับมีสินค้าปลอดภัยของกรมการพัฒนาชุมชน นะมีใบตรวจสารปนเปื้อนนะครับลิขสิทธิ์ถั่งเช่าสีขาว แล้วก็มาตรฐาน ISO นะครับเรื่องของการเพาะเลี้ยง รวมไปถึงใบตรวจสุขภาพนะครับสำหรับคนที่ทานถั่งเช่ามา10 ปีนะก็คือตัวผมเองเนี่ยนะจะมีชื่อบอก นะว่าไม่พบสารตกค้างใดๆนะครับสุขภาพปกติ จากนั้นก็จะเป็นเรื่องของเคสนะครับอย่างเคสของอาม่า นะครับนะทานเข้าไปแล้วนะเรื่องของเบาหวานก่อนกินหลังกินนะครับก็จะโชว์รูปอันนี้เต็มหน้าเลยนะครับเต็มแผ่นเลย นะครับแบบนี้นะครับก็เป็นรูปจริงนะครับเดี๋ยวอันนี้จะปริ้นก็เป็นปริ้นสีนะครับ นะสีที่ใช้เป็นสีเป็นเขาเรียกหมึกกันน้ำนะครับนะทุกคนหมึกกันน้ำไม่ใช่โดนน้ำแล้วลบไม่เอานะครับอันนี้กันน้ำได้ นะครับนะก็จะเป็นรูปรีวิวต่างๆนะครับอันนี้ของคุณแม่จันฟอง นะผู้ป่วยติดเตียง นะครับแล้วก็เป็นรูปอันนี้ก็เป็นของอาจารย์นครที่รวบรวมไว้ให้ก็ขอบคุณมากๆนะครับก็ขออนุญาตนำมาใช้ นะครับ แล้วก็ บางท่านบอกว่าขอเพิ่มเติมเรื่องของสารออกฤทธิ์ด้วยอันนี้จะเปิดไม่เปิดก็แล้วแต่นะครับเพราะอย่างที่ผมเรียนว่าเราต้องพยายาม ดูคนฟังอ่ะประเมินคนฟังให้ออกว่าเขาฟังได้แบบไหนบ้างปู่ย่าตายายคุณลุงคุณป้าเขาไม่ได้สนใจเรื่องของสารออกฤทธิ์เลยเท่าไหร่ นะครับก็ใช้สถานการณ์นั้นๆนะครับในการบรรยายนะครับไม่จำเป็นต้องพูดทุกอย่างทุกครั้งเหมือนกันหมดก็ได้ครับปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ให้เหมาะสมแค่นั้นเอง นะครับนะสารออกฤทธิ์ก็ลงไว้ให้นะครับนี่ตามนี้ นะครับลงไว้นะครับ นะ แล้วก็ นะเรื่องของผลิตภัณฑ์สินค้าก็เอาใส่ไว้ให้นะครับถั่งเช่า global นะครับนะชา นะครับนะกินยังไงกาแฟรายละเอียดต่างๆคร่าวๆนะครับสบู่รายละเอียดยังไง นะแล้วก็มีแผน นะหน้าเดียวให้ด้วยนะครับเผื่อบางท่านเขาอ่านแผนหน้าเดียวออกนะครับก็เอาลงไว้ให้ตามนี้ นะครับแล้วก็หน้าสุดท้ายก็เป็น ความในใจนะครับที่เราได้บ่งบอกถึงสมาชิกทุกคน นะแล้วก็ปกหลังนะครับก็จะเป็นเรื่องของ เลขที่บัญชีอันนี้ท่านก็จะโชว์ไม่โชว์ก็ได้เพราะมันอยู่ปกหลัง นะครับอันนี้คือรายละเอียดคร่าวๆทั้งหมด48หน้า นะครับ46หน้า นะครับนะก็จะอยู่ในแฟ้มทั้งหมด นะใครสนใจนะครับก็รายละเอียดราคาต่างๆตามที่แอดมินเขาแจ้งไป นะครับโอเคนะครับประมาณนี้ครับขอบคุณครับ